ถ้าบวชเพื่อลี้ภัย แต่สุดท้ายทำผิดร้ายแรงกว่านั้น พระพุทธเจ้าท่านจะว่าอย่างไร พระสุภัททะ เส้นทางของผู้หนีบาป แต่ไม่รอดกรรม ชายหนุ่มผู้หนีบาป ในสมัยพุทธกาลมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อสุภัททะ มิใช่คนชั่วร้ายแต่แรกเริ่ม แต่ด้วยความพลั้งพลาดในชีวิต เขาเคยก่อกรรมบางอย่างไว้ เรื่องนั้นแม้ไม่ชัดว่าเป็นการลักทรัพย์ ฆ่า หรือผิดลูกเมียคนอื่น แต่ก็หนักพอจะทำให้เขาตัดสินใจบวช ไม่ใช่ด้วยศรัทธา แต่เพื่อลี้ภัยจากความผิดที่ตามหลอกหลอน เขาเดินทางมาสู่พระเชตวันมหาวิหาร กราบพระพุทธองค์ ขออุปสมบท พระองค์รับไว้ด้วยพระเมตตา แต่หาได้หลงกลไม่ พระองค์ทราบดีว่าคนนี้ใจยังไม่สะอาด สุภัททะบวชเป็นพระภิกษุแต่ไม่เปลี่ยนนิสัย ภายนอกดูสงบ แต่ภายในยังร้อนรุ่มด้วยราคะ คืนหนึ่ง ขณะคนทั้งวัดหลับไหล สุภัททะแอบออกไป ไปหาหญิงสาวที่เคยรู้จัก เธอมิใช่ภรรยา แต่เคยเป็นคนรักเก่า คืนที่ควรเป็นคืนสงบ กลับเป็นคืนแห่งความมัวหมอง เขาทำลายวินัยสงฆ์และล่วงศีลอย่างสิ้นเชิง พระพุทธเจ้าทรงรู้ พระพุทธเจ้าทรงมีญาณ ทรงรู้เหตุการณ์ทุกประการ รุ่งเช้า พระองค์มิได้กล่าวโทษทันที แต่เรียกประชุมสงฆ์ สุภัททะนั่งอยู่ท่ามกลางหมู่ภิกษุ พระองค์ตรัสถาม ดูก่อนสุภัททะ เมื่อคืนนั้นท่านไปไหน สุภัททะนิ่ง เหงื่อผุดกลางหน้าผาก เขารู้ปิดไม่มิดแน่ เมื่อพระองค์ตรัสอีกครั้ง เขาจึงยอมรับ ทันใดนั้น พระองค์ตรัสด้วยพระสุรเสียงอันเยือกเย็น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดทำการเสพเมถุน แม้เพียงครั้งเดียว ย่อมต้องอาบัติปาราชิก ไม่อาจอยู่ในสงฆ์ได้อีก สุภัททะ ชื่อของท่านจักถูกถอดถอนจากหมู่สงฆ์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สุภัททะ นิ่งงัน น้ำตาไหล ไม่ใช่เพราะเสียสถานะ แต่เพราะรู้ว่า แม้จะหนีบาปได้จากโลก แต่หนีไม่พ้นจากกรรม ปาราชิกคืออะไร คำว่าปาราชิก คืออาบัติเบื้องต้นของภิกษุ มีเพียงสี่ข้อที่หากล่วงแล้วจะขาดจากความเป็นพระโดยทันที ได้แก่ เสพเมถุน ลักทรัพย์ ฆ่ามนุษย์ อวดอุตริมนุสธรรม และสุภัททะได้ล่วงข้อแรก แม้เพียงหนึ่งในสี่นี้ก็ขาดจากความเป็นสงฆ์ตลอดชีวิต ไม่มีการอุปสมบทใหม่ได้อีก เพราะถือว่าสิกขาบทได้ขาดไปแล้ว ข้อคิดจากพระสุภัททะ เรื่องของพระสุภัททะมิใช่เพียงเรื่องเตือนใจภิกษุ แต่ยังเป็นบทเรียนของเราฆราวาส ศีลคือเครื่องคุ้มกันภัย การบวชมิใช่เครื่องล้างบาป หากใจยังคงยึดมั่นในกิเลส ไม่ว่าครองจีวรหรือใส่ชุดขาว ก็ไม่ต่างจากคนหลง สุภัททานั้นภายหลังใช้ชีวิตอย่างเร้นลับ ไม่รู้ว่าเขากลับเนื้อกลับตัวได้หรือไม่ แต่พระพุทธเจ้าทรงใช้เรื่องนี้สอนภิกษุอื่นอย่างชัดเจนว่า ความเป็นพระไม่ใช่เพียงเสื้อผ้าและสถานะ แต่คือใจที่สะอาดตั้งมั่นในศีล การบวชไม่ใช่ทางลัดเพื่อหนีปัญหา หากไม่มีใจจริง ไม่ช้าเราก็ต้องเผชิญกรรมเก่าอยู่ดี ขอให้เรื่องของพระสุภัททะเป็นอุทาหรณ์ว่า แม้ในผ้าเหลือง หากใจไม่บริสุทธิ์ ก็ไม่ต่างจากการซ่อนบาปในจีวร
เมื่อศึกษาต่อในพระวินัยปิฎกหมวดปาราชิก ได้ระบุชัดว่า พระภิกษุใดเสพเมถุนแม้เพียงเล็กน้อย ถือว่าอาบัติปาราชิก อาบัติปาราชิกคือความผิดร้ายแรงที่สุด ต้องสึกทันทีไม่มีข้อยกเว้น คำว่าเมถุนตามคำบาลี หมายถึงการร่วมเพศทางใดทางหนึ่ง ไม่จำกัดแค่ชายหญิง แม้พระจะอยู่ในอารมณ์เสพเมถุน เช่น จงใจสำเร็จความใคร่ตนเอง ก็ยังจัดเป็นความผิดที่ร้ายแรง บางคนสงสัยว่า แค่มีเพศสัมพันธ์มันผิดขนาดนั้นเลยเหรอ ต้องแยกระหว่างคำว่า ศีลกับวินัย ศีลคือข้อปฏิบัติทั่วไปของฆราวาส วินัยคือระเบียบที่พระสงฆ์ต้องปฏิบัติเคร่งครัด แม้ผิดเพียงเล็กน้อย ก็สะเทือนความเชื่อมั่นของญาติโยมทั้งแผ่นดิน ปัจจุบันเราเห็นข่าวพระที่ผิดวินัยออกมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเรื่องเงินทอง เรื่องเพศ หรือเรื่องอำนาจ แต่ทุกครั้งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดของศาสนา แต่เป็นความผิดของปุถุชนผู้ไม่รักษาวินัย การบวชเป็นพระคือการปฏิญาณว่าจะออกจากกิเลส แต่ถ้ายังเก็บความอยากไว้ในใจ แล้วแอบเสพ แม้ไม่มีใครเห็น ก็ยังถือว่าผิดอย่างชัดเจน และเมื่อผิดก็ต้องยอมรับผลแห่งกรรมที่ทำลงไป ธรรมะไม่เคยทำให้ใครเสื่อม แต่คนที่ไม่รักษาธรรมต่างหากที่ทำให้ศาสนาเสื่อม ขอบคุณที่ติดตามและรับฟังธรรมะและข้อคิดดีๆจากเรา